เสร็จแท็กเตอร์ครับผม แท็กเตอร์ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพูดอยู่ไกลพุ่นละพุ่น พูดอยู่ไกลพุ่นครับผม ติดแล้วแท็กเตอร์ยังเรียกอยู่ครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งตัวครับผมไปเบิ้งกันใกล้ๆครับ ไปครับพี่น้องครับไปเบิ้งกันแท็กเตอร์ครับผม เบิ้งหน้าตาเฉลยของแท็กเตอร์ครับจัดมาอีกแล้ว โอ้ย มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ นั่นเห็นป่ะ มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาสองตัว แท็กเตอร์ยังเรียกอยู่ครับ อืม นี่ครับผมแท็กเตอร์ยังเรียกอยู่ครับ มีอยู่สองตัวครับ ได้ใจที่ละแท็กเตอร์ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นี่ครับผม เดี๋ยวไปเอามาให้เบิ้งหน้าตากันครับ แท็กเตอร์ยังเรียกอยู่ครับ นี่แหละครับผมทุกท่านครับนี่แหละ ตัวนี้เสียงน้อยครับผม ฟังอยู่ตัวนี้เสียงน้อยครับผม เซ็ตแท็กเตอร์จนได้ครับ บินเขามาคู่ใส่ ตีปวดทายว่าท่านมา เสียงน้อยครับผมตัวนี้ แข้งขาหน้าตา กับว่าปันใดครับ บ่ปันใดบ่ปันใด โอเคครับผมพี่น้องก็ สุดท้ายแท็กเตอร์ก็ทำได้ครับผม โอเคครับผมสุดท้ายแท็กเตอร์ก็ทำได้ครับผมจึงได้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมันมาตลอดครับผม เก็บแต้มได้แบบฟุกๆคือเก่าครับผมสำหรับแท็กเตอร์ <laughs> นกบ่ขันแต่ว่ากับหมานครับผม <laughs> เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะพี่น้องเนาะพ้อกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ